สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกคนเลยนะที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของอาฟอร์ดปทุมอยู่หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ ford นะคะทุกรุ่นเลยป้ายแดงค่ะวันนี้เดี๋ยวอาจะพามาแล่นะคะตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของตัว Ford Ranger ตัว XLT ค่ะตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะเป็นตัวขับเคลื่อนซี่ล้อหายากมากๆค่ะตัวนี้ตัวนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาแล่รายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันเลยว่าแต่งอะไรกับลูกค้ามั่งอ่ะบอกให้เลยนะทั้งหมดอาจแต่งให้ฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยค่ะ มาเลยค่ะเดี๋ยวอาจะพามาแลชุดแต่งในส่วนของทางข้างหน้าก่อนนะตัวทางข้างหน้านะคะตัวนี้อาก็ได้แปลงหน้าเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับลูกค้าไปนะคะ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัวซี่ที่เป็นไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นกระจังหน้ามามัดแต่งน้องอาสีเงินนะน้องอาก็จัดให้ค่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะจะเป็นไฟวิ่งกลางวัน ตรงนี้นะคะจะมีสามจุดให้ค่ะ เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวมาเปิดได้เลยนะ ที่ติดเพิ่มเติมนะคะตัวนี้อาใส่เป็นตัวชุดกรอบไฟหน้าค่ะที่เป็นสีดำด้านนะคะ อะไรในส่วนกล้องข้างบนสกูปหน้าฝ้ากระโปรง นี่เลยค่ะเป็นสกูปหน้าใหญ่นะคะสกูปหน้าแรดค่ะเต็มฝ้ากระโปรงเลย อันนี้อาก็ทำสีตัวแรดให้เป็นสีบอลเงินสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดสีดำด้าน อ่าในส่วนของฟิล์มนะคะคันนี้อาก็ติดฟิล์มของอเมริกันออโต้ฟิล์มค่ะอ่าทั้งหมดรอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะความหนาบางของเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มอันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะระบุมาเองได้นะคะว่าอยากได้ความหนา ความเข้มประมาณเท่าใดอาก็จะให้ได้หมดค่ะตามคำสั่งของลูกค้านะคะ ข้างบนนะก็ติดเป็นตัวราวหลังคานะคะที่เป็นสีดำล้วนนะครับลูกค้าไป พร้อมกับตัวคิ้วกันซาดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวตัวนี้เป็นขอบตัวจอกมองข้างนะคะที่เป็นสีดำด้านค่ะ ขอบตัวนี้ขอบแก้มโลโก้นะคะที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะคะตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อสีดำด้านนะคะมีขนาดหกนิ้วนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้มันมาพร้อมกับชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ และในส่วนของแม็กกัน แม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็กลายลูกโมนะแต่บ้านเราเรียกลูกโมหรือว่าจะเป็นแม็กลายยศน้ำนะคะ มาพร้อมกับยางเอ็นคุก เอ ที สองนะแม็กตัวนี้เป็นแม็กข้อสิบหกค่ะขนาดของยางมันอยู่ที่สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์นะคะ อาร์ หนึ่งหก อันนี้อาจจะตามใจลูกค้าเลยค่ะอยากได้แบบไหนอาจจะได้ได้เม็ดพามาเลยในส่วนของสติกเกอร์ สติกเกอร์นี่ลูกค้าก็เลือกมาเองเลยค่ะลายที่ยี่สิบแปด ส่งไปให้ที่สิบว่าลายค่ะเอาตามใจลูกค้าเลยค่ะว่าอยากได้ลายในแบบไหนก็หาก็จัดให้ตามคำสั่งทั้งหมดค่ะ ที่ติดเพิ่มเติมไปให้ก็เป็นในนี่นะคะตัวเบามือจับกันลอยนะคะพร้อมกับ ตัวกรอบมือจับนะคะ เนี่ยค่ะเป็นสีดำด้านค่ะ ฝาถังน้ำมันค่ะเป็นสีดำด้านค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นในส่วนของข้างล่างกันต่อ ตัวนี้อ่ะก็ติดชุด roll bar เล็กกล่องเอาเลนเดอร์ให้กับลูกค้าไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นตัวกรอบไฟท้ายนะคะที่เป็นสีดำด้านให้ค่ะ แล้วก็ตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบค่ะที่เป็นสีดำด้านค่ะ ทั้งหมดชุดครอบรอบคันมันจะเป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์ทางข้างล่างนะคะ นี่เลยค่ะจะให้ตามคำสั่งของลูกค้าทุกอย่างเลยค่ะอยากได้แบบไหนนี่อาจจะให้ได้หมดเลย บอกน้องอาบีก็เป็นตัวกันชนล่างเล็กนะได้ไหมได้ค่ะอาจจะให้ได้เลยนี่ เป็นกันชนล่างเล็กวงสีแดงนะคะตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เหมือนกัน มีตัวเซ็นเซอร์ล่างเหมือนเดิมนะคะพอในรุ่น xlt ของเราจะมีเซ็นเซอร์ล่างไอสี่จุดค่ะเดี๋ยวเรามาเลยในส่วนของตัว ช่วงหลังกันนิดนึง อันนี้เป็นตัวอย่างอะไรนะคะตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลย อ่าก็ได้ทำการผ่อนกันสนิมให้ลูกค้าไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวมาจะพาไปเลยในส่วนของตัวภายในรถนะ Ford แคปของเราทุกรุ่นนะคะ ตัวแคปทางข้างล่างเปิดได้หมดค่ะ อ่าเปิดประตูแล้ว นี่นะคะแคปของเราเปิดได้หมด ตัวภายใน อาติดอะไรกับลูกค้าไปมั่งนี่เลยค่ะ ไปยางกระดุมเข้ารูป บอกแคปนะคะ อ่าเดี๋ยวอาพาไปเล่นในส่วนของแม่แรงก่อนนะคะว่าอยู่ตรงไหน อันนี้บอกอาก็ยังไม่ได้แกะตุ้งให้ลูกค้าที่นะ นี่ค่ะ อยู่ใต้เบาะเลย มุ่นนะนี่ มุ่นเหลือน ตัวนี้เลยพี่ แม่แรงจะอยู่ใต้เบาะ ลูกค้าบางคนออกรถไปแล้วไม่ใจรู้นี่ว่าแม่แรงอยู่ตรงไหนน้องอาแต่ว่าถ้ากันไหนใกล้ที่ออกกับรถกับอานะรู้หมดค่ะบอกหมดทุกคนเลย นี่นะพี่จะปล่อยลงไปแล้วค่ะเนี่ยค่ะจะมีตัวล็อกอ่าล็อกไว้เลย นี่นะคะโอเค เรียบร้อย คันนี้อาก็เปลี่ยนเป็นเบาะนั่งให้กับลูกค้าไปนะพอลูกค้าก็อยากได้บอกว่าน้องอาบีอยากได้เบาะนั่งสีดำได้ดำจะได้ไหมอาจจะได้ได้เม็ดค่ะนี่เลย พอปกติในรุ่นตัว Ford อ่า Ranger ตัว Y เออตัว XLT ของเรานะคะตัวแคปมันมันจะเป็นเบาะผ้า ที่มาจากโรงงานเลยเป็นเบาะผ้าพรีเมียม อันนี้ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้เป็นเบาะนั่งได้อาจจะให้ได้หมดนี่ อยากได้อะไรบอกเลยค่ะ อ่ามาเลยของพวงมาลัยพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะหุ้มนั่งเดินตะแคบได้ไปได้สี่เท่ามาพร้อมกับ ปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ หลายๆคลิปที่ได้บอกว่าปุ่มทางด้านซ้าย ตัวนี้นะจะควบคุมในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียง แล้วก็ในปุ่มทางด้านขวาจะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัด นี่นะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะนี่เลย มีให้สองดอก ตัวไฟนะคะตัวไฟหน้าของเราก็เป็นไฟหน้าออโต้นะสามารถปรับออโต้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟ ซองตัวกระบะล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับระดับของกระจกมองข้างนะคะ ปรับเลยซ้ายขวาขึ้นลง ตัวนี้เป็นตัวปรับแก๊ปออโต้ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์ไม้ค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสได้ รองรับได้ทางโทรศัพท์ตัว Apple CarPlay และ Android Auto ได้ทางตระกูล iPhone Samsung Oppo อ่า Huawei ได้หมดนะคะ ที่เป็น Android ก็ได้หมดเลย นะคะ ตัวนี้เป็นซิงค์ไม้นะคะ ให้คำตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเลย ตัวจอกมองล่างของเราตัดแสงอัตโนมัติค่ะ เหมือนทุกอย่างกับตัวรุ่น xlt ตัวสี่ประตูนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของภายใน กว้างนะ เดี๋ยวว่าจะพาไปเลยในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา อ่าเปิดตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือนี่เลย ฝากระโปรงหน้ากดปุ๊บมันจะดีดปุ๊บ เดี๋ยวเราไปเปิดแรงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน เห็นไหมคะนี่ไฟ ไฟ แอล อี ดี สามดวงกับไฟตัวสีนะคะ จะติด ตัวนี้เป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ถ้ารถขับดูรถสตาร์ทอยู่มันติดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้แลในส่วนกล้อง ฝากระโปรงมันจะมีตัวให้เลื่อนคือตัวที่เรื่องเรื่องนี้นะ เลื่อนตัวนี้เลยค่ะ เนี่ย ถ้าว่าเราไม่เลื่อนนะ ดึงปลื้อก็ไม่ขึ้น ต้องต้องเอามือสอดเข้าไปเลื่อน พอเลื่อนเลยเห็นไหม ขึ้นเลย รถฟอร์ดตุกรุ่นของเรามีโช้คอัพฝากระโปรงเมื่อได้แรกคลิปที่อาได้บอกไปแล้ว ในนี้ในรุ่น xlt นะคะ มันก็จะมีตัวแป้นรองกันความร้อนให้สีดำนี่ อ่า เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์แล้วก็อะไรทุกอย่างที่มาจากฟอร์ด เรารับประกันให้ตัวนี้สามปีแสนโลนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ เรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งไม่ต้องเติมน้ำกันนะคะ ในส่วนของ ถังข้างขวาตัวนี้จะเป็นพวกไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ทางด้านซ้ายพวกนี้จะเป็นพวกของเหลวค่ะ ในการเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งแรกของเรานะคะ จะเช็คอยู่ที่ประมาณสิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีนะคะ หรือว่าถ้าว่าลูกค้าคนไหนใช้รถมาร์ค ให้แล่ไม่กิโลนะคะ ไม่จะไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะคะ ตัวนี้เรามีฟรีค่าแรงเช็คระยะช้างง่ายนะคะห้าครั้ง นี่ค่ะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสามปีแสนโลเหมือนกันค่ะ นี่ก็รายละเอียดคร่าวๆทั้งหมดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาพาไปแล่ชุดแต่งรอบๆคันกันนะ คันนี้นี่ล่อจริงๆ เท่จริงๆ เตรียมตัวส่งมอบต่อเช้านะคะคันนี้ ว่าปื้อกันบ้างก็ให้รายละเอียดจุดแต่งรอบคันกันไปแล้วแต่ว่าใครสนใจพันมือปื้อนะก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าสองสองสองเก้าสองสี่สี่ค่ะหรือว่าไม่อยากที่โทรหา add ไลน์หาได้เลย คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะเป็น คิว อาร์ code ไลน์ส่วนตัวของอาทักมาหาได้เลยว่าน้องอาคันนี้แต่งแบบนี้จ่ายตังค์รถเท่าใดค่ะงวดเท่าใดซื้อสดได้แต่งแบบนี้ไหมโทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าสองสองสองเก้าสองสี่สี่นะคะ เดี๋ยวอ่า ทุกขั้นนะคะที่อาส่งมอบให้ลูกค้าอ่าผ่อนค่าเชื้อโควิดให้ทุกคันเลย แล้วก็เดี๋ยวก่อนไปส่งมอบก่อนถึงบ้านลูกค้าก็จะฉีดผ่อนในอีกทีนึงทำการฆ่าเชื้อให้ทั้งหมดนะคะ ออกรถกับอาปลอดภัยค่ะ ไม่ติดโควิดแน่นอนน้องอาก็ไม่ได้เป็นโควิดนะคะตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้อาก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อน ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ